วันนี้เวลา 18:44 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังห้องพระปกเกล้า อาคารอเนกนิทัศน์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี ในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ และการดูแลเด็กเล็ก โรงเรียนรักอุบลการบริบาล ประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2565 จำนวน 224 คน โรงเรียนรักอุบลการบริบาลเปิดการเรียนการสอนหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ และการดูแลเด็กเล็กจำนวน 840 ชั่วโมง มาตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2566 โรงเรียนตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี และมีสาขาเชียงใหม่และสาขาสงขลา เพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาในระดับวิชาชีพการบริบาล ให้นักเรียนบริบาลมีทางเลือกที่จะศึกษาในสาขาใกล้บ้าน ทุกสาขาอยู่ในความควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการ และในปี 2566 ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ มีจำนวนผู้สูงอายุร้อยละ 20 ของประชากรทั้งหมด และสำนักงานคณะกรรมการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ประมาณการว่าในปี 2576 ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในระดับสุดยอด จะมีประชากรผู้สูงอายุร้อยละ 28 ของประชากรทั้งหมด โรงเรียนจึงจัดทำโครงการรักอุบล Nursing Home เพื่อรองรับสถานการณ์ดังกล่าว และให้บริการดูแลผู้สูงอายุในแถบอีสานใต้